สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจชาว Bravo Trade Academy นะคะทุกท่าน โอ้โห ทุกคนเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะ เห็นภาพแล้วก็เห็นวิดีโอบรรยากาศภายในงานเทรดสดของเราเมื่อวานแล้วใช่ไหมคะ พอดีเมื่อวานเนี่ยเรามีงานเทรดสดกันนะคะ ที่โรงแรม Miracle Grand นะคะ ก็เลยไม่ได้มาอัดคลิปให้กับทุกคนนะคะ แต่ว่ามีสัญญาณเทรดส่งให้ทุกคนนะคะ แล้วเราก็ ที พี กันอย่างจุกๆ แล้วก็ ที พี แบบรวดเร็วด้วยนะคะ ขอเล่าถึงบรรยากาศเมื่อวานก่อนได้ไหมทุกคน คือหลายๆคนนะคะที่ได้ไปนะคะ น่าจะมีความรู้สึกเดียวกันก็คือได้รับพลังงานแบบเต็มเปี่ยมนะคะ แล้วก็ปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างเลยนะคะ โดยเฉพาะช่วงที่พี่เต้ยเนี่ยพูด ขึ้นมาพูดให้ mindset เกี่ยวกับเรานะคะ คือแบบได้พลังจากผู้หญิงคนนี้เยอะมากจริงๆนะคะ แล้วก็มีอยู่เรื่องนึงนะคะ ตอนสุดท้ายเลยอะค่ะ ที่พี่เต้ยพูดแล้วก็แบ่งปันให้กับพวกเราได้ฟังนะคะ คือฟิล์มก็คิดอยู่นะว่าเฮ้ยพี่เต้ยจะหยิบเรื่องนี้มาพูดหรือเปล่านะคะ แต่เราก็แอบเป็นห่วงนะ แอบแอบเป็นห่วงพี่สาวแล้วว่าเฮ้ยเขาจะโอเคไหมหรือว่าเขาจะไหวไหมนะคะ แต่สุดท้ายเฮ้ยเขาก็พูดเรื่องนี้ขึ้นมาจริงๆแล้วมันมันโดนมาก คือมันมันเป็นอะไรที่ฟิล์มฟิล์มว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้เสียน้ำตากันไปคนละ สองสาม หยดนะคะ ก็เอ่อคือพี่เต้ยเนี่ยแสดงให้เราเห็นแล้วจริงๆว่าเฮ้ย ผู้หญิงคนนี้แบบสุดยอดแล้วก็เป็นคนที่อยู่กับปัจจุบันโฟกัสกับปัจจุบันแล้วก็โฟกัสกับเป้าหมายมากจริงๆนะคะ แล้วฟิล์มก็ชอบคำหนึ่งที่โค้ชก๊อฟพูดกับพี่เต้ยนะคะ เขาบอกว่าในวันที่มืดมิดที่สุดของผู้หญิงคนเนี้ยเขายังคงเป็นแสงสว่างให้กับใครหลายๆคน ให้กับคนทั้งห้าร้อยคนในงานเมื่อวานได้อะ ชอบมากชอบคำนี้มากแล้วฟิล์มก็เออว่ะจริงนะคะ ผู้หญิงคนนี้แบบโคตรเจ๋งเลยนะคะ แล้วก็ประทับใจมากๆนะคะ แล้วก็ยีดีใจมากๆนะคะ ที่ได้เจอทุกๆคนทั้งห้าร้อยกว่าชีวิตนะคะ เมื่อวานที่เราเจอกันนะคะ ก็โอ้โหใช้เสียงเยอะนะคะ <coughs> เสียงหายไปนิดนึง <laughs> นะคะทุกคน รวมถึงตอนที่เราเสร็จจากงานเทรดสดใช่ไหมคะ เราก็ไปทานข้าวกันต่อเนาะ ตอนนั้นนะใช้เสียงเยอะมาก <laughs> ก็คือแบบว่าเรานั่งทานข้าวกันใช่ไหมคะ แล้วก็เฮ้ยราคาเนี่ยมันทุบลงมาด้วยข่าวใช่ไหมคะทุกคนตอนทุ่มครึ่งพอดีเป๊ะเลยนะคะ ทุบลงมาด้วยข่าวแต่มันมาถึงจุดที่เรารอ buy กันพอดีเป๊ะเลยนะคะ เมื่อวานฟิล์มวางแผนเทรดสดนะคะ ให้กับทุกๆคนนะคะ ก็เป็นแบบราคาแบบเข้าตามแผนทุกแผนนะทุกคนโคตรสวยเดี๋ยววันนี้ฟิล์มจะเล่าให้ฟังนะคะ ทีนี้ค่ะพอราคาเข้ามาถึงโซนที่เรารอนะคะ พี่เต้ยค่ะบอกว่า buy เลยเนี่ยส่งสัญญาณได้เลย ตรงนี้สามารถที่จะ buy ได้ เออแล้วทุกคนก็แบบทุกคนกินข้าวอยู่โต๊ะเดียวกันใช่ไหมแบบกดเลยกดเดียวนี้แม่บอกแล้วกดได้เลยนะคะ แล้วก็ส่งสัญญาณเทรดให้ทุกคนใน Telegram ด้วยนะคะ แล้วก็เห็นไหมว่าแป๊บเดียวอ่ะก็คือราคาไปถึง ที พี แบบสวยๆเลยนะคะ หลายๆคนอาจจะยังสงสัยนะว่าเฮ้ยทำไมถึง buy ตรงนั้นทำไมถึง confirm แล้วทำไมราคาเนี่ยมันถึงแบบขึ้นมาอย่างรวดเร็วมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะพาไปดูแล้วก็จะบอกเหตุผลนะคะว่าเป็นเพราะอะไรนะคะทุกคนก็ สุดท้ายนะคะอยากจะบอกทุกคนว่าทุกคน เลือกไม่ผิดนะคะทุกคนโชคดีมากๆนะคะที่ได้มารู้จักนะคะที่ได้มาเจอพวกเรา Bravo นะคะขอให้ทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจนะคะคุณมาถูกทางแล้วนะคะขออย่างเดียวขอแค่อย่ายอมแพ้แล้วก็ไปต่อจนสุดทางนะคะปลายทางคือความสำเร็จแน่นอนโอเคไหมคะแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนด้วยนะคะโอเคมาค่ะเดี๋ยวเรามาดูกราฟกันนะคะว่าเมื่อวานมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะแล้ววันนี้เราจะเทรดยังไงต่อไปดูกันค่ะ โอเคค่ะทุกคนมาดูกราฟเมื่อวานกันก่อนนะคะคือเมื่อวานเนี่ยจุดที่ฟิล์มวางแผนเทรดให้นะคะเป๊ะป่ะเฮ้ยโคตรเป๊ะเลยอะทุกคนทุกคนจำ demand นี้ได้ไหมนะคะที่ฟิล์มบอกว่ามีโอกาสนะคะที่ราคาจะลงมาถึงนะคะแล้วให้ราคาทุกคนไว้ด้วย <coughs> ซึ่งราคาเนี่ยขอบโซนทุกคนจำได้ใช่ป่ะหนึ่งแปดสามสาม หนึ่งแปดสามห้านะคะรวมถึงนะคะราคานัยยะที่อยู่ใน demand นี้นะคะก็คือหนึ่งแปดสามศูนย์นั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าใครจำได้นะคะหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้ buy มาจากปลายไส้เลยจริงป่ะนะคะน่าจะได้ buy มาแบบแล้วก็แบบ ที พี สวยๆเลยนะคะซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยเมื่อวานตอนเช้านะคะเราก็ส่งสัญญาณเทรดให้ทุกคนเหมือนกันนะคะแต่ว่าราคาเนี่ยมันมาไม่ถึงนะคะส่งสัญญาณเทรดให้ทุกคน buy limit ไว้ที่หนึ่งแปดสามหนึ่งใช่ไหมคะแต่ทีนี้เนี่ยราคามันลงมาถึงแค่หนึ่งแปดสามสองแค่นั้นเองแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปเลยนะคะแต่หลายๆคนนะคะที่เข้าใจว่าทำไมเราถึงเข้าเทรดที่ตรงนี้เนี่ยฟิล์มเชื่อว่าพอเห็นสัญญาณมาช่วย confirm อีกทีนึงแล้วเนี่ยนะคะกดณตอนนั้นเลยฟิล์มก็เป็นคนหนึ่งที่กดณตอนนั้นเลยกดที่ราคาแถวๆหนึ่งแปดสามสามนี่แหละก็มันมาถึงโซนที่เรารอแล้วอะโอเคเราไม่ได้ปลายไส้ไม่เป็นไรแต่เราเข้าใจและเรารู้ว่าทำไมเราควรที่จะกด buy ตรงนี้นะคะก็กดเลยแล้วก็แป๊บเดียวก็คือแบบ ที พี เรียบร้อยนะคะก่อนที่จะไปเทรดสดนะคะทุกคนทีนี้เนี่ยราคามันมาติดอยู่ที่ demand นี้แหละทุกคนแล้วราคาของแท่งเทียน time frame day เมื่อวานเนี่ยปิดเขียวแบบนี้ด้วยเพราะฉะนั้นมุมมองในวันนี้ก็เลยมองว่าเฮ้ยมีโอกาสนะที่ราคาจะย่อเพื่อไปต่อ โอเคไหมคะมีโอกาสที่ราคาจะย่อเพื่อไปต่อหรือถ้าเกิดว่ามันเกิดหมดแรงอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันลงมาที่ demand นี้อีกรอบหนึ่งเราจะ buy โอเคนะอ่ะอันนี้คือภาพใน time frame day นะคะทีนี้เมื่อวานแผนเมื่อวานนะคะที่ให้ทุกคนตอนที่เราย่อมานะคะใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นว่าเอ้ยสี่ชั่วโมงเนี่ยมันยังเป็นขาลงอยู่แบบชัดเจนมากเห็นไหมคะจุดเนี้ยราคา test ที่แนวต้านนะคะขึ้นทะลุไม่ได้ก็กลับลงมาเห็นไหมแล้วมาถึงโซนเราพอดีเลยนะคะทีนี้เมื่อวานเนี่ยราคามันขึ้นมาใช่ป่ะมันก็มาเจอแนวต้านนี่แหละทุกคน แนวต้านนี้แหละนะคะซึ่งฟิล์มให้สี่ตัวตรงไว้นะคะกับทุกๆคนที่ที่งานเทรดสดนะคะก็คือหนึ่งแปดห้าสองนะคะก็คือหนึ่งแปดห้าสองนั่นเองนะคะแล้วราคาเนี่ยขึ้นไปยืนเหนือแนวรับนี้ไม่ได้ เห็นไหมราคาเนี่ยขึ้นไปยืนเหนือแนวรับนี้ไม่ได้นะคะก็คือหนึ่งแปดห้าสองนี่แหละทำให้ราคาเนี่ยมันเทลงมา นั่นเองนะคะแต่ทำไมถึงไม่ส่งสัญญาณเทรดให้นะคะที่หนึ่งแปดห้าสองจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเรากำลังดูกันอยู่นะคะว่าเฮ้ยหนึ่งแปดห้าสองเนี่ยมันเป็นแนวต้านก็จริงแต่จุดเนี้ยมันไม่มี supply zone นะคะส่วนจุดที่มันมี supply zone จริงๆอ่ะมันคือโซนนี้ เห็นไหมคะ เห็น supply ไหมคะ drop base drop นะคะ ซึ่งเรามองว่า เฮ้ย ราคาเนี่ยมีโอกาสนะคะ ที่จะปรับตัวขึ้นไปได้เนี่ย หนึ่งแปดห้าแปด เป็นที่มาของสัญญาณเทรดนะคะ ที่เราส่งให้ทุกคนเมื่อวานเนาะว่าให้ sell limit ไว้นะคะ ที่ หนึ่งแปดห้าแปด นี่แหละทุกคนเหตุผล สี่ ชั่วโมงยังเป็นขาลง มีแนวต้าน มี supply zone โอเคไหมคะ แต่ทีนี้นะคะ หนึ่งแปดห้าสอง เนี่ย ไม่ confirm นะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยมันยังไม่มีสัญญาณกลับตัวนะคะ มันยังไม่มีสัญญาณกลับตัว อ่ะเดี๋ยวพาดูใน time frame เล็กๆนะคะ สิบห้า นาทีแล้วกัน อ่า นี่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 จังหวะนี้นะคะ สิ่งที่เราเห็นก็คือราคาเนี่ยขึ้นมา เห็นปะย่อน้อยมาตลอดทางนะคะ ด้วยความที่มันถูก demand นะคะ ใน time frame day ดันขึ้นมา มันย่อน้อยขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นเรื่อยๆ มาถึงตรงเนี้ย หนึ่งแปดห้าสอง ก็ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวนะคะ แล้วทีนี้ราคาย่อมานี่เห็นไหมทุกคน ย่อมาตรงนี้แล้วพยายามที่จะขึ้นต่อ จุดนี้แหละเราก็เลยมองว่าเฮ้ย มีโอกาสนะที่ราคาจะขึ้นมาถึงโซนนี้ให้เราได้ sell โอเค เราก็เลยไม่ได้ confirm จุดนี้นะคะ ไป confirm จุดบนแทนนะคะ แต่ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีข่าวค่ะ เมื่อวานมีข่าวนะคะ ประกาศตัวเลข ซี พี ไอ นะคะ ซึ่งมันสะท้อนถึงเงินเฟ้อนั่นเองนะคะ ทำให้ ราคาเนี่ยไม่ไปถึงจุดที่เรารอแล้วเทลงก่อน ทุกคนเห็นไหมว่ามันเทลงเลยแล้วแบบไม่สร้าง pattern คิว เอ็ม ให้เรามีจังหวะ follow sell เลยอะ่ะ ก็คือเทพรวดลงมาทีเดียวเลยนะคะ ทีนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าเฮ้ยข้างล่างเนี่ยมี demand อ่า ซึ่ง demand กรอบเนี้ยก็ตีไว้ให้กับทุกคนในงานเทรดสดนะคะ demand นี้ เออ ซึ่งราคาเนี่ยลงมาถึงพอดีเลย ลงมาถึงพอดีอ่ะเอาความเป็นจริงก็คือเลยโซนไปนิดนึง แต่เรารู้นิสัยของน้องทองว่าเฮ้ยมันชอบลื่นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจังหวะที่มันปิดแท่ง ทุกคนดูดีๆ ต่อให้มันทะลุ demand นี้ก็จริง แต่มันปิดยืนเหนือ demand นั้นได้ อันนี้คือ key เลยนะ ว่าทำไมเราถึง buy กันเมื่อวาน ทันไหมคะ ต่อให้มันทะลุโซนก็จริง แต่มัน fast return ลูดขึ้นมา ทิ้งไส้ปิดยืนเหนือ demand และยืนเหนือราคานัยยะ หนึ่งแปดสี่ศูนย์ ได้ด้วย ทุกคนเห็นไหมเนี่ย ยืนได้ปุ๊บ เฮ้ย มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปข้างบน เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงส่งสัญญาณให้ทุกคนเทรด buy เลย buy now buy ตอนนี้เลยที่ หนึ่งแปดสี่ศูนย์ แล้วราคาเนี่ยก็ fast return กลับขึ้นไปจริงๆ เห็นไหมคะว่าแป๊บเดียวแค่นั้นนะคะ ก็คือไปถึง ที พี แล้วก็ขึ้นไปถึงจุดที่เรารอ sell กันด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เอา sell limit ออกนะ หนึ่งแปดห้าแปด ก็จะติดออเดอร์ sell มาอีกนะคะ แล้ว ที พี ด้วยเห็นไหมราคาทุบกลับลงมาอีกพันจุด สวยๆ เป็นไปตามแผนราคา action ทุกๆ demand supply ทุกๆ แนวรับแนวต้านที่เราตีไว้เมื่อวานเลย โคตรเป๊ะ เทคนิคโคตรดี ทุกคนเห็นหรือยังว่าในตลาดนี้มันมีโอกาสให้เราทำกำไรมากมายมหาศาลแค่ไหน ทุกคนเห็นหรือยังว่าในตลาดเนี้ย เฮ้ย จริงๆมันก็ไม่ได้ยากนะ เทคนิคอะแต่สิ่งที่มันยากคือ mindset เรามัวแต่ไปเข้าเทรดกลางทางถูกต้องปะเราไม่รอ เราไม่รอให้มันมาถึงจุดที่เรารอ <laughs> เราไม่รอให้มันมาถึงในจุดที่มันใช่จริงๆอะเราไปกดมั่ว เราไปกด เอ้ย คิดว่ามันจะลงก็กด sell คิดว่ามันจะขึ้นก็กด buy ราคายังไม่มาถึงโซนเลยก็กดไปซะก่อนแล้ว เราไปเสียจากตรงนั้นเยอะค่ะทุกคน ถ้าเรารอได้ รอให้ราคามาในจุดที่ใช่จริงๆ ยังไง win rate มันดีอยู่แล้ว โอเค ยิ่งเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยเทคนิคเนี้ยโคตรเจ๋งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะทุกคน ใครก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าเราจะไปเทรดสดหรือไม่ไปเทรดสดนะคะ อย่าลืมนะ commitment นะคะคำสัญญาที่เราให้กับตัวเองนะคะ เทรดตามแผนเท่านั้น money management และฝึกฝน mindset ต่อไป อย่ายอมแพ้ โอเคไหมคะ ปลายทางคือความสำเร็จแน่นอน ฟิล์มยังยืนยันคำเดิม โอเคนะคะทุกคน อ่ะ ไปค่ะ ทีนี้ เมื่อวานเนี่ย ราคาเนี่ย action ตามแผนเราทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งแผน buy แผน sell นะคะ สุดท้ายเราก็จะเห็นว่า เฮ้ย ล่าสุดเนี่ย ราคานะคะ ขึ้นมา test ที่ หนึ่งแปดห้าแปด อีกหนึ่งรอบหนึ่ง supply ตรงนี้ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะชนะ supply นี้ขึ้นไปได้ เห็นไหม รวมถึงนะคะ ภาพใน time frame สี่ ชั่วโมงนะคะ เราเห็นแล้วว่า เฮ้ย ราคาเนี่ย ยังติดอยู่ที่ supply นี้อยู่เลยนะคะ และยังไม่มีอะไรบ่งบอกเลยนะว่าราคาจะกลับตัวเป็นขาขึ้น ทันไหมคะ เนี่ย ราคากำลังทุบกลับลงมานะคะทุกคน ราคากำลังทุบกลับลงมา เราจะเห็นว่า เฮ้ย สี่ชั่วโมงเนี่ยยังเป็นขาลงแบบชัดเจนมากๆนะคะ ยังเป็นขาลงแบบชัดเจนมากๆ ต่อให้เมื่อวานเนี่ยราคาขึ้นมาก็ตามนะคะ แต่ยังไม่สามารถที่จะชนะ swing high ก่อนหน้าที่แถวแถวหนึ่งแปดหกห้าเนี่ยไปได้ ถ้ามันยังไม่สามารถที่จะชนะ swing high ก่อนหน้าได้ มันยังมีโอกาสที่จะกลับลงมาอีกค่ะ ทันไหม แล้วราคากำลังย่อตัว โอเคไหมคะ ถ้าราคามันยังไม่สามารถที่จะทำ high ชนะ swing high ก่อนหน้านี้ได้ มันจะกลับลงมาค่ะ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราหาจังหวะในการเทรด sell กันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าราคานะคะ ไม่รู้แหละ ถ้าเกิดเหตุการณ์ว่าราคามันทำ high ชนะ high ก่อนหน้าได้เมื่อไหร่ เราจะได้ pattern อะไรคะ เราจะได้ pattern คิว เอ็ม ไง ทันไหม เราจะได้ pattern คิว เอ็ม แล้วเราก็จะรอย่อ buy ต่อ แบบนี้ ทันนะคะ มีสองแผนแล้วนะวันนี้ ถ้าไม่ชนะ swing high ก่อนหน้า ลงมารอ buy ที่เดิม แถวแถวหนึ่งแปดสองศูนย์ โอเค เพราะถือว่า หนึ่งแปดสามศูนย์ นะถูกใช้ไปแล้วนะคะ อาจจะลงมาถึงแถวแถวหนึ่งแปดสองศูนย์ หนึ่งแปดสองห้า ก็เป็นได้ เราจะรอ buy อีกทีแถวแถวนั้นนะคะ แต่ถ้าราคาทำ high ชนะ high ก่อนหน้าได้ เราจะรอ buy ที่ คิว เอ็ม ซึ่งราคาเนี่ยยังให้ไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าราคาเนี่ยมันจะมาที่จุดไหนนะคะ ต้องรออัปเดตแผนอีกทีนึงนะคะสำหรับโซน คิว เอ็ม เนาะ ถ้ามันเกิดนะ โอเคไหมคะ ได้แล้วนะสำหรับแผน buy นะคะ ทีนี้ เฮ้ย ราคากำลังม้วนตัวลงมาแล้วอะโค้ชฟิล์มถ้าเกิดว่าไม่ได้เข้าเทรดที่หนึ่งเก้าเอ้ยหนึ่งแปดห้าแปดมา เราจะไป sell ตรงไหนดี อ่า มาจ้ะอุ๊ย ราคาสร้าง pattern ให้เราแล้วด้วยทุกคนน่ารักมากเลย อุ้ย เผลอลบ supply อ่ะตีใหม่ เห็นไหม supply นี้นะคะ ยังกดราคาอยู่นะคะ supply นี้ยังกดราคาอยู่ และตอนนี้ราคากำลังสร้าง supply ใหม่ เห็นแล้ว นี่เลย เห็นไหมจ๊ะ เธอเห็นเหมือนฉันไหมจ๊ะ บี หนึ่ง บี สอง นะคะ หนึ่งแปดห้าสอง เป็นจุดที่น่าสนใจในการเทรด sell ตอนนี้เรารอให้ราคาม้วนตัวกลับขึ้นมา แล้วเราจะหาจังหวะในการเทรด sell แถวๆนี้แหละ หนึ่งแปดห้าสอง ถึง หนึ่งแปดห้าห้า พิมพ์ว่าประมาณนี้ไม่น่าเกินนะคะ หนึ่งแปดห้าสอง ถึง หนึ่งแปดห้าห้า แถวๆนี้นะ รอราคากลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ส่วนใครที่อยู่ในห้อง Bravo Telegram นะคะ รอ confirm สัญญาณเทรดได้เลย ส่วนระยะ เอส แอล ที่มีเหตุผลแน่นอนเราจะต้องวาง เอส แอล ไว้เหนือ Swing High ก่อนหน้า ก็คือ หนึ่งแปดห้าแปด เราอาจจะต้องวางที่ หนึ่งแปดหกศูนย์ หนึ่งแปดหกหนึ่ง อะไรประมาณนี้ โอเคไหมคะ ถ้าราคากลับขึ้นมาชนะ swing high นี้ไปได้ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือ สมมุตินะ ถ้าเกิดว่าราคากลับขึ้นมาชน เอส แอล เราได้นะคะ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือ ดูต่อว่าราคาเนี่ยจะชนะแนวต้านนี้ได้ไหม หนึ่งแปดหกห้า เนี่ย ที่มันเป็นสวิงล่าสุดใน time frame สี่ ชั่วโมง ถ้าชนะได้มันก็จะไปเข้าแผน buy คิว เอ็ม ของเรา นั่นเอง โอเคไหมคะ แผนวันนี้มีแค่นี้เองนะคะ เดี๋ยวเรารอจังหวะในการเทรดกันนะคะ ทุกคนง่ายไหมคะ ง่ายเนาะ แผนเนี่ยมันง่ายค่ะทุกคน แต่สิ่งที่มันยากก็คือรอให้มันมาเข้าแผนนี่แหละนะคะ รอไม่ให้เรากดก่อน ไม่ให้เราคันมือแล้วเราไปกดมั่วซั่วก่อนนั่นแหละ อันนั้นแหละคือความยาก อันนั้นแหละคืออะไรอะการที่เราจะต้องทำตามแผนให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะ อันนั้นอะนะคะ ยังต้องฝึกฝนนะคะ หลายๆคนทำได้แล้วนะคะ ดีใจด้วย หลายๆคนยังทำไม่ได้ทำตามแผนเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆฝึก แต่เราจะเก่งขึ้นในทุกๆวัน ไม่ว่าวันนั้นเราจะไม่ได้เทรด ไม่ว่าวันนั้นเราจะ เอส แอล ไม่ว่าวันนั้นเราจะ ที พี ไม่ว่าวันนั้นเราจะชนกันทุน แต่ทุกๆวันที่เราเทรด ทุกๆไม้ที่เราเข้าเทรด เราเก่งขึ้น โอเคไหมคะ ให้เรามองแบบนี้นะ ไม่ใช่ให้เรามองว่า เฮ้ย ฉันเสียอีกแล้ว เทรดมานานแล้วพอร์ตไม่โตสักที อย่าไปโฟกัสแบบนั้น โฟกัสสิ่งไหนสิ่งนั้นจะขยาย ถ้าเราไปโฟกัสแต่สิ่งลบๆ เราก็จะได้แต่สิ่งลบๆ ให้เราโฟกัสบวก อะไรก็ตามต่อให้มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีก็ตาม แต่เรามองมุมบวกได้เสมอ ทันไหม อันนี้เป็น mindset ที่อยากจะฝากให้กับทุกคนนะคะ เห็นไหมคะ มองในมุมบวกเสมอ โฟกัสสิ่งไหนสิ่งนั้นขยาย โฟกัสที่กำไรกำไรขยาย โฟกัสที่การเรียนรู้ เราเรียนรู้ได้ดีขึ้น โฟกัสที่เทคนิค เทคนิคเราจะดีมากยิ่งขึ้น และเราจะเก่งขึ้นในทุกๆวัน โอเคไหมคะทุกคน ฝากทุกคนไว้เท่านี้ นะคะ โอเค อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปมุมมองทองคำแบบนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าฟิล์มเนี่ยลงคลิปไม่เป็นเวลาบอกตามตรงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แจ้งเตือนไว้เราอาจจะพลาดได้ มาดูอีกทีอ้าวไปซะแล้วนะคะ ราคาไปตามแผนซะแล้วตกรถก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นสำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าใครมีคอมเมนต์อะไรนะคะ สงสัยตรงไหนติดปัญหาอะไรตรงไหนนะคะ อยากจะถามคอมเมนต์ถามมาได้เลย เดี๋ยวฟิล์มจะเข้ามาตอบนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย